ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ วางเว้นจากการ ควงกระทะควงตะหลิวครับมื้อนี้เชฟอ้วนมาตรวจแปลงมันครับพี่น้อง แปลงมันเชฟอ้วน อาทิตย์ที่แล้วครับอาทิตย์ที่แล้วมาขายหญ้าไว้ครับตอนนี้ นี่ครับเริ่มตายไปแน่ละ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ช่วงนี้ ขาอาทิตย์ที่แล้วครับพี่น้อง นี่ขาอาทิตย์ที่แล้ว ที่นี่สิมา ลุยซุมนี้ต่อครับพี่น้อง นี่ หก ตอนนี้ครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ จากแรงๆครับ ปีนี้หกหญ้าเริ่มหกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีการขายหญ้าของเชฟอ้วนครับว่า สิเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้เชฟอ้วนสิพามาเบิ่งวิธีการขายหญ้านะครับว่าเชฟอ้วนสิขายหญ้าจังได ปีที่แล้ว ยังบ่หกป่านนี้ยังขาง่ายแต่ว่าปีนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่งไปนี้เที่ยวเกาะกูดมาครับมาขาหญ้าหญ้าหกเบิดเลยมาเบิ่งครับขาหญ้าสิยากส่ำใดครับมาเบิ่งครับพี่น้อง หญ้าหกนะครับพี่น้องปีนี้ ฝนแรงแรงครับ แต่ว่าพอฝนมาปั๊บหญ้าก็งามเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับทางสูงสูงสูงครับก็ต้องเหยียบลงครับพี่น้อง ต้องเหยียบลงแล้วก็พ่นในถึกยอดนะครับพี่น้องเขาต้องพ่นในถึกยอดมันค่อนสิตายครับ ครับพี่น้องเราต้องพ่นในถึกทุกต้นทุกยอดนะครับพี่น้อง ต้นที่ตาย ได้สูงเขาก็เหยียบลงครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมครับเดี๋ยวอัตราส่วน การปรุงยาเดี๋ยวชิบอนสีเฮ็ดคลิปให้เบิ้งที่นึงครับผมปีนี้แรงหลายครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกแปลงนึงครับแปลงนึงกับสีต้นเตี้ยตรงนี้ครับ อันนี้รุ่นแรกที่ของปีครับที่ว่าเชฟอ้วนเสียบ เรามันคืน อีกส่วนหนึ่งพุ่นครับ ส่วนพุ่นกับสีตายหลายครับพี่น้อง ต้นมูลสีตายหลาย ตามเป็นรอบไป3 รอบ2 รอบแล้วครับพี่น้อง ก็ยังตายอยู่ รอบที่3เชฟอ้วนว่า10ว่า3แล้วโอเคครับพี่น้องขอบคุณครับที่รับชม ครับพี่น้อง มื้อนี้เชฟอ้วนสิพามาเบิ่งวิธีการขายหญ้านะครับว่าเชฟอ้วนสิขายหญ้าจังไดปีที่แล้ว ยังบ่หกป่านนี้ยังขายง่ายแต่ว่าปีนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่งไปนี้เที่ยวเกาะกูดมาครับมาขายหญ้าหญ้าหกเบิดเลยมาเบิ่งครับขายหญ้าสิยากส่ำใดครับมาเบิ่งครับพี่น้อง หญ้าหกนะครับพี่น้องปีนี้ ฝนแรงแรงครับ แต่ว่าพอฝนมาปั๊บหญ้าก็งามเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับทางสูงสูงสูงครับก็ต้องเหยียบลงครับพี่น้อง ต้องเหยียบลงแล้วก็พ่นในถึกยอดนะครับพี่น้องเขาต้องพ่นในถึกยอดมันค่อนสิตายครับ นี่เชฟอ้วนใช้สาไอไกลโฟเซตครับพี่น้อง ไกลโฟเสท150 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตร แล้วก็ 2-4-D 50 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรครับ สารจับใบก็10 ซีซี ครับ นี่ถ้าเกิดว่าอันนี้ มีคนเหยียบไปให้ครับพี่น้องถ้ามีคนเหยียบให้ไปสิคือสิดีครับพี่น้อง ที่พ้นแล้วเร็วอยู่ นี่ครับแล้วเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งข้างล่างดู ดูเบื้องหน้าหน้าก่อนดู
เออ
ครับพี่น้องเราต้องพ่นให้ถือทุกต้นทุกยอดนะครับ พี่น้อง ต้นที่ตาย ได้สูงเขาก็เหยียบลงครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมครับเดี๋ยวอัตราส่วน การปรุงยาเดี๋ยวชิบอนสีเฮ็ดชิปให้เบิ้งที่นึงครับผมปีนี้แรงหลายครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกแปลงนึงครับแปลงนึงกับสีต้นเตี้ยตรงนี้ครับ อันนี้รุ่นแรกที่ของปีครับที่ว่าชิบอนเสียบ เรามันคืน อีกส่วนหนึ่งพุ่นครับ ส่วนพุ่นกาสิตายหลายครับพี่น้อง ต้นมุนสิตายหลาย ตามเป็นรอบไปสามรอบสองรอบแล้วครับพี่น้อง ก็ยังตายอีกอยู่ รอบที่สามเชื่อว่าสิบสามแล้วละโอเคครับพี่น้องขอบคุณครับที่รับชม ครับตอนนี้ต้นมันก็ยังน้อยอยู่ครับพี่น้องต้องระวังนิดนึงบ่ต้องเปิดลมแห้งครับ โยกตำๆครับ พ่นให้ถึงยอดด้วยครับพี่น้อง แต่ว่ายอดมันต้องระวังบ่ให้ถือครับเพราะทำมันสิกูดครับพี่น้อง ตัว 2,4-D ครับที่แต่มันยอดกูดครับพี่น้อง ต้องระวังนิดนึงครับ พ่นให้ถูกทุกต้นครับ ต้นไหนไม่ถูกยอดมันก็จะไม่ตายครับพี่น้อง ครับ มือนี้ปีนี้แรงหลายครับมันต้นน้อยอยู่ครับพี่น้อง ทีนี้มายืนตรงนี้ถ่ายไปอย่างนี้ลูก ครับพี่น้อง เบิ่งครับมาเบิ่งวิธีการฆ่าหญ้าครับพี่น้อง ปกติถ้ามันบ่แล้งปีนี้มันก็สิต้นใหญ่แล้วนะครับเฮาค่อนสิได้ฆ่า ปีนี้แล้งหลายครับฝนมาช้าโพด